Special guest ของเราในค่ำคืนนี้ครับ
เหมือนกันมาก
นิดเลยนะคะ
วิธี วิธีจำของ
ผม ไม่ไปที่ใครเชิญ ผมไม่ชอบการรับรางวัล ถ้าผมได้รางวัลอะไรผมจะไม่เอา
เรียกเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มฮอกันไปเลยค่ะ เมื่อเวทีการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ได้เชิญหนุ่มแน็กชาลีและจีกามิน มาเป็น specialguests นะคะ ขึ้นมอบรางวัล Grand T-POP ท่ามกลางบรรยากาศในค่ำคืนวัน final ที่ทุกพื้นที่ของ เอ็ม จี ไอ Hall คึกคักแล้วก็แน่นไปด้วยชาวด้อมแฟนนางงามสปอนเซอร์หลักและสื่อมวลชนค่ะ งานนี้หนุ่มแน็กชาลีและกามินนะคะได้ควงคู่กันมาในชุดออกงานที่สวยหล่อกันทั้งคู่ราวกับเจ้าชายเจ้าหญิง โดยหนุ่มแน็กชาลีค่ะมาในชุดสูทเรียบหรูสีขาว ส่วนสาวกามินค่ะมาในชุดราตรียาวสีชมพู พร้อมกับเครื่องประดับทั้งสร้อยคอ แล้วก็ต่างหูสีชมพูนะคะที่โดดเด่นมากๆ บอกได้เลยค่ะว่าออร่าความสวยไม่แพ้เหล่านางงามกันเลยทีเดียว สมกับที่แฟนด้อมแพนด้านะคะรอคอยกันจากที่รู้ข่าวค่ะว่าแน็กชาลีกับกามินได้ถูกเชิญมาร่วมงานนี้ด้วย โดยงานนี้หนุ่มแน็กชาลีและกามินค่ะก็ตั้งใจมากๆนะคะหลังจากที่พิธีกรประกาศว่าใครจะได้เป็นเจ้าภาพ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า และต่อด้วยผลผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปสู่รอบตอบคำถามชิงมงค่ะ ก็ได้คั่นรายการด้วยการเซอร์ไพรส์ specialguests แน็กชาลีและกามิน ขึ้นมอบรางวัล Grand T-POP ค่ะให้กับทีมผู้ชนะ แปด คน ที่ได้ทั้งถ้วยแล้วก็ได้ทั้งรางวัล เงินรางวัลทั้งทีม สอง ล้านบาทค่ะ และได้มีโอกาสบินไปฝึกซ้อมร้องเต้นเดบิวต์ในฐานะศิลปิน Grand T-POP ที่ประเทศเกาหลีด้วย เพื่อเตรียมตัวเป็นศิลปิน T-POP ของ เอ็ม จี ไอ ต่อไปค่ะ โดยหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจกระแสของแน็กชาลีและกามินค่ะก็ได้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะใน TikTok นะคะเนื่องจากหลายๆช็อตในการมอบรางวัลเนี่ยจะเห็นว่าสาวกามินตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆค่ะท่านผู้ชม แถมยังมีช่วงที่แอบดูโพยในมือของตัวเองนะคะที่จดเอาไว้ก่อนขึ้นเวทีอีกด้วย
Special guest ของเราในค่ำคืนนี้ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคลิปยืนยันค่ะว่าเธอได้จดโพยใส่มือของตนเองไว้จริงๆค่ะ ปล่อยออกมาให้กับแฟนคลับได้เอ็นดูกัน โดยโพยที่กามินนะคะได้จดเอาไว้เลยก็คือคำว่ายินดีด้วยนะคะ ส่วนเหตุผลที่ต้องจดค่ะก็เป็นเพราะว่ากลัวจะลืมนั่นเอง
อ๋อ
เหมือนกัน
อ๋อ
มากๆค่ะ
ทำไมชอบเขียนคนนี้เหมือนกันเหรอ
เวลาแบบจำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนแบบ
เขียนใส่นิ้ว
จดตามเนื้อตัวค่ะ เหมือนชาลีมากๆค่ะฝาแฝดกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีด้วยนะคะ
วิธี วิธีจำคำ
ทำเอาแฟนๆนะคะแห่เข้าไปแซวกันยกใหญ่ค่ะอาทิว่าละทำไมกามินทำมือแปลกๆ ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้นี่เอง so cute เพิ่งเข้าใจว่าทำไมไหว้เราต้องกางนิ้ว เหมือนแน็กชาลีเลยนะคะเวลาจำเนื้อเพลงไม่ได้จดตามแขน อีกคนเขียนที่แขนรุ่นเดียวกันแต่คนละโรงงาน น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ ชอบในความตั้งใจของกามิน นอกจากความน่ารักแล้วก็ความตั้งอกตั้งใจของสาวกามินในงานนี้นะคะท่านผู้ชมยังมีคนที่ไปขุดคลิปสัมภาษณ์เก่าๆที่หนุ่มแน็กชาลีค่ะเจ้าตัวเคยพูดเอาไว้นะคะว่าผมไม่สังสรรค์ผมไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนนักแสดงผมไม่ได้ไปงานที่ใครเชิญผมไม่ชอบการรับรางวัลอะไรเลย
ผมไม่สังสรรค์ใช่ไหมผมไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนนักแสดง ผม ไม่ไปที่ใครเชิญ ผมไม่ชอบการรับรางวัล ถ้าผมได้รางวัลอะไรผมจะไม่เอา ผมไม่ไปเที่ยวกลางคืน ผมไม่กินเหล้า ผมไม่สูบบุหรี่ ผมไม่ไปที่แบบนักแสดงชอบชวนกันไปอะไรเงี้ยนะครับ มันเลยคนเลยอาจจะมองว่าเข้าใจยากจริงๆไม่ใช่ ผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับแม่ ผมชอบอยู่กับครอบครัว ผมชอบอยู่บ้านเลี้ยงสัตว์อยู่กับพ่อแม่ อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีนะ แต่ว่าผม ผมชอบทำสิ่งพวกนี้อะไรเงี้ย ผมไม่ชอบไปข้างนอก ไม่ชอบไปปาร์ตี้ ไม่ชอบสังสรรค์
ซึ่งก็แปลว่าสาวกามินคือคนเดียวนะคะที่มาเปลี่ยนหนุ่มแน็กชาลีจริงๆค่ะท่านผู้ชม แหมก็อย่างว่าเลยค่ะเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนกันได้นะคะปัจจุบันเชื่อว่าหลายคนค่ะคงได้เห็นแล้วนะคะว่าหนุ่มแน็กแทบจะทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่มีสาวเกาหลีอย่างกามินเข้ามาในชีวิตส่วนเราในฐานะแฟนคลับค่ะสิ่งที่ทำได้เลยก็คือให้กำลังใจทั้งคู่ได้ทำในสิ่งที่เขามีความสุขกันต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ